ละมุดจะละมุดสามโลร้อย ฟักทองจะฟักทอง เทสเทส ลงใหม่ พุทโธสอง
สังโฆสาม
มะเขือยาวแต่มะเขือยาวก็มีจ้ะ
เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็ตอนนี้พระคุณเจ้า ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์ให้มากล่าวชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาทั้งสามรูปด้วยกัน ก็ได้เดินทางมาถึงยังวัดบ้านโนนทอง แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ขณะนี้พระคุณเจ้า ก็ได้ขึ้นสู่อาสน์ แล้วจึงเรียนเชิญเจริญพร มวลหมู่พุทธบริษัทญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่ด้านนอกก็ดีให้เข้ามาอยู่ยังในศาลาเพื่อจะได้ฟังพระธรรมเทศนา นั้นสืบต่อไปตอนนี้พ่อมัคคทายกก็ได้จุดเทียน ธูปบูชาพระรัตนตรัยกราบพระจะได้รับสิ่งอันเป็นมงคลจากพระคุณเจ้า ก็ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้พนมมือระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกาะเกี่ยวเอาไว้ให้มั่นนี่แหละบุญกุศลจะติดตามเราไป ก็เจริญพร
รวม อ่ะ บูชาพระรัตนตรัยกราบและรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นมาให้ก่อน
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนาทิตา
มะพันเต
นาทิตาเว รมสิกขา ปะทามา ทิ มิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
อะ ทานาเว ร ณีสิกขาปะ สมาธิยามิ
อะ ทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา มิชา เวรม สิกขา ปะทัง สมาธิยามิ
เมสุ จาระ เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
มุสา เว ร สิกขา ปะ มา มิ
สา ทา มณี สิกขา สมาธิยามิ
เม รช ปทา เว นีสา ทังสมา มิ
กาเม มา ทา มิ คา มา มิ
ติปะ ปะ ติต สันติ
ทุ
ตะ ปะ
ทุ
ตนิ